เนาะอ่ะงั้นลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาถาม แบบตอบได้เลยคือข้อที่1เลย ถามว่าใช้จ่ายกับอะไรมากที่สุดก็คือค่า อาหารนั่นเอง ต่อไปข้อที่2ถามว่านักเรียนได้รับเงินนะคะ ทั้งหมดคือ200ใช่ไหมเมื่อวานจำได้ไหม เงินทั้งหมดของเราคือ200 บาท นะคะ อยากทราบว่าเป็นค่าของใช้เท่าไหร่คิด 1% ก่อนเลย200 บาทเนี่ยคิดเป็น100 ส่วนคือ 100% เพราะว่าวงกลมหนึ่งต้องแบ่งเป็น100 ส่วนเท่านั้นนะคะ ที่จริงเขียนเปอร์เซ็นต์ข้างหลังแบบนี้ไม่ถูกนะ แต่เขียนไว้ให้ดูว่า100 มาจากเปอร์เซ็นต์นะคะ แสดงว่า 1% ของเราก็คือ2 บาท 1% ของเราคือ2 บาท อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ อยากได้ค่าของใช้ 15% ก็คูณ2 บาทเข้าไปได้30 บาทค่ะ ข้อกอไก่ ส่วนข้อ 24 อัตราส่วนของค่าของใช้ ต่อ ค่าอาหาร เป็นเท่าไหร่ ไม่ต้องไปหาเป็นบาท ใช้ เปอร์เซ็นต์มาเลยนะคะ ให้เป็นหน่วยเดียวกันมาหาเป็นอัตราส่วนได้เลย ของใช้เป็น 15 อาหารเป็น 40 ตัดทอนค่ะ เอา 5 ตัดหน่อยได้ 3 ใต้ 8 ได้ 3 ต่อ 8 3 ส่วน 8 หรือ 3 ต่อ 8 นั่นเองนะคะ ตอบข้อกอไก่นะคะ กราฟ นะ ตาราง แล้วก็ แผนภูมิวงกลมนะคะ ให้มา คำถามมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ส่วนข้อ 25 ถึงข้อ 20 ข้อ 30 นะคะ เป็นเรื่องของความเพียงพอของข้อมูล ข้อนี้ตัวเลือก ผิดนะคะ อาจารย์ขอเว้นไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอัดคลิปให้ เดี๋ยวทุกคนสแกน ดูคำอธิบายด้วย เพราะมีแก้ไข ในตัวคำถามด้วย มันจะเยอะเยอะทุก น่าจะแก้ไขเกือบทุกข้อนะคะ ก็เลยจะไปที่